พี่ พี่หยุดเถอะพี่หนูว่าไม่มาถ่ายพี่แล้วนะ
เออเออ
ถ้าพี่ทำแบบเนี้ย
เออเออ
พี่จะชอบทำให้หนูดูเลวในสายตาคนอื่นแล้วเสร็จปุ๊บพี่เอาตัวรอดอยู่คนเดียวพี่เอาตัวรอดอยู่คนเดียว
ถ้า ถ้าเอาไม่ทำตาหวานก็มาออกอีกแต่ถ้าทำตาหวานไม่เอาแล้วเพราะว่านี่ก็รู้สึก
มันไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่ามึงพูดไปจนคนอื่นเขาเข้าใจกูผิดหมดกลับแล้วกลับแล้ว
เออเรียกรถตู้มารับเลย
แล้วกูไม่มาแล้วด้วย
ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเผลอๆกูบล็อกให้ด้วยไอจีมึงอะ
พอ
ชอบมาบังคับผมทำอะไรอย่างเงี้ยโกบอยอะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ใครคิดคอนเทนต์คุณก็มาบังคับผมอะถามใจผมหน่อยดิว่าผมอยากทำเปล่าคุณดูหน้าผมดิ
เอางี้ดีกว่า
หน้าเครียดมากอะเนี่ย
เครียดเรื่องอะไรมันคืองาน
ไม่เคยถามมันก่อนเลยอะว่าอยากทำหรือเปล่าเนี่ย
พี่บิ๊กครับนิกกี้มันแปรพักครับผมมันไม่กล้าเล่นซะแล้ว
โอ้ย
กล้าเล่นมาถามจริงตั้งแต่โดนคราวนั้นกล้าเล่นมา
ก็ยังไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่ลงครั้งนั้นอะ
โทรขอโทรขอ
ไม่โทรไอ้เหี้ยโทรก็ไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ
ถ้าโทรก็ต้องโฟนรถกลับ
งั้นคือถามงี้ถ้า
รอโดนทีเดียวดีกว่า
อ๋อ
รอให้คลิปมันออนไปแล้วโดนด่าทีเดียว
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ได้ไหมสมมติถ่ายเสร็จปุ๊บ
บทบทไอ้นี่ดีกว่า
ถ่ายเสร็จปุ๊บน้องครับพี่กลับมาแล้ว
เอาเอางี้งี้วันนี้ไม่ไม่อิมพอไว้เป็นบทเป็นบทจากผู้กำกับได้ไหม
อ่า อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เป็นบทอะ
มึงเล่าไอ้เรื่องอิมเอาไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยนี่คือละครอะ
คือคุณก้อยเขาบอกมาว่าถ้ามันเป็นบทอะไม่มีปัญหาแต่ถ้ามึงอิมพอไว้ไอเนี้ยโดนเนี่ย
ได้ อิมพอไว้อะ อันนั้นไม่ได้เพราะว่ามึงมาจากจิตใต้สำนึกกบฏสันดานคุณวางตัวเรื่องบทได้ไหมคร่าวๆอะ
เรื่องเรื่องก็คือวันเนี้ย
วันเอาเอาวันนี้คอนเทนต์เป็นไงอันนี้เป็นบทนะผู้กำกับ
ไม่ วันนี้ไม่มีอะไรเลยพานุ่นมาคือจริงๆแล้วอยากให้นุ่นมาเจอรถพ่อรู้รู้จักรถบ้านแล้วคืนนี้มานอนค้างกับคุณหนึ่งคืน
คือนุ่นน่ะมันตอนนี้มันหายไปสักพักแล้วเพราะมันติดเที่ยวมันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปเมาดีฟไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ช่วงนี้งานมันเยอะเหรอวะทำไมมันแบบโอ้โหแม่งไปเที่ยว
มีหนุ่มผมว่ามีหนุ่มเดี๋ยวลองถามดิ
เที่ยว มันไม่ตอบมึงก็รู้
ไอ้เหี้ยมันมีหนุ่ม
มีจริงๆใช่ไหม
ผมว่ามีเดี๋ยวลองดูว่าว่าใครใครมาส่งมันอะ
แล้ว ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่เออเออ
ดูดูว่าใครมาส่งมันอะไอ้เหี้ย
ไอ้มอนไอ้มอนเดี๋ยวมึงดูเลยนะเดี๋ยวมึงดูมึงแอบดูเลยแอบถ่ายเลยใครมาส่ง
ไอ้มอนมึงดูว่าใครมาส่งมัน รถรถหรูเปล่ารถหรูเปล่า
โอ้โหเอาผ่านด้วย
อีนุ่นมีเอาผัด
แม่
ส่งแล้ว
เอาผ่านด้วยเฮ้ยมึงมึงเอาเฉียวเฉียวมึงเอาเฉียวเฉียวเอออย่า
อีนุ่นไม่ไม่ ไม่ธรรมดา ไม่ไม่ธรรมดาเลยนุ่นเอ้ยอยากรู้ใครมาส่งถามมาดิ
เออเออเออ ไอ้มอนมึงมาทางนี้สิมึงมาถ่ายตรงนี้เออไอ้เหี้ย
มานี่ ไอ้เหี้ยมานี่มานี่
เออมึงแอบตรงเนี้ยชัวร์แน่
มึงมานี่มานี่มึงมานี่ดิเออเออ
เออเออมึงนั่งมึงนั่งเลยไอ้มอนมึงนั่ง
ใช่ใช่อีนุ่นอีนุ่น
ไอ้มอนถ่ายไว้ถ่ายไว้
อีนุ่นมันมีผู้ชายเฮ้ยมันมีผู้
เอ้ยของจริงของจริง
ผู้ชายมาส่งไอ้เหี้ยมีคนขับรถมาส่งแล้วไง
กูว่าแล้วไม่ธรรมดา
ไอ้เหี้ยเป็นคุณนาย
เอ้ย
เป็นคุณนายซะแล้วไงมัน
มึงหยุดเลย
มึงเป็นคุณนายแล้วไง
เอางี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยเป็นคุณนายแล้วอ่ะ
หยุด มึงอย่าเวอร์นะ
มีคนขับมาส่งแล้วอ่ะมาคนเดียวอ่ะ
แล้วใครนั่งข้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีมันมีการมาคุมไหม
จะบ้ารถที่บ้าน
แต่ว่ามุกนี่ก็คือเหมือนเดิมไหมปะกิ้งเดียวบอกว่ามาหาที่บ้านก็ยังมา
อืม อ้าวแล้วนุ่น
โอ้ยหนูไปไม่ได้แล้วไงหนูได้ยินข่าวมานะ
มามันมา
ข่าวอะไร
หนูหนูไปไม่ได้แล้วนะ
ได้
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น ปิดยุบเงียบ
มันมา
เฮ้ย
เล่าให้ฟังหน่อย
ได้
กูไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
มันไปได้
เทปเทิร์ฟกูได้ถ่ายไม่ได้
มันไปได้แต่ว่ามัน
ไดเรกคุยกับกูเองก็คุยไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เหรอ
มันมาได้แต่ว่า
ต้องให้ลูกค้าทักมาหากูตรงแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ยอะไรเนี่ย
มันมาได้แต่ว่ามันมีไอ้เหี้ยมันมีเขตสงวน
เอ อ เออ
แล้วเอาแล้ววันนี้วันนี้อยู่ในบ้านรถบ้าน
ไม่หอม
ไม่หอมไม่ถูกตัว
ไม่กอดแต่ถ้าคุณวันนี้ไม่วันนี้เป็นบท
เป็นบท
วันนี้ไม่มีเล่นเองไม่มีอิมพอไว้ทุกอย่างคือบทละคร
อ่า อ่า บทละคร
ไม่มีคิดเอง
อ่าต้องอย่างนั้น
วันนี้มีแค่นี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดพาไปเลยดีกว่าวันนี้จะพาผมไอ้นุ่นไปไหนแล้วแต่โกเลยเสือกไหมเสือก
ผมอาจจะพาคุณไปแคมป์ไปไปไปเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวแสงน้อยวันนี้ครับผู้กำกับอยากให้แบบว่าเฟรมภาพมันดูเด็กบอกว่ามันค่อนข้างที่จะดูกว้างไงอยากโฟกัสให้นุ่นเข้าไปอยู่ไปนอนแล้วหันหน้าไปทางนี้หน่อยแต่วันนี้น้องใส่เสื้อคอเต่าถือว่าปลอดภัยแน่นอนนุ่นโอเคครับเชิญขึ้นไปได้เลย
ขึ้นได้ขึ้นได้
อย่าโดน
ขึ้นได้
เฮ้ยกูขึ้นได้หรือเปล่า
ตัวกูนะ อย่าโดนตัวกูไอ้เหี้ย
มึงดีๆนะ
ห่างๆมึงมานั่งห่างๆไอ้เหี้ย
กูหลอนไปหมดแล้ว
มึงมาโดนตัวกูไม่ได้นะไอ้สัตว์
อ่า อ่า
ห้ามโดนนะนุ่น
อ่าหมูสวยมากเลย
เอาของปลอมค่ะอันนี้ไม่ต้องซูมค่ะนี่ของปลอมค่ะ
โอ้อย่างนุ่นมีใส่ของ
เพชรจริง
ใส่ของปลอมค่ะ
ปลอมเหรอ อืม
เพชรจริงหรือเพชรย้อมอะไร
อันนี้ของปลอมยอกของปลอม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะ
กูไม่ใส่ของแท้หรอกต้มหูกูกลัวหาย
แป้งหน่อยแป้งหน่อยเพชรย้อมคืออะไร
เพชรย้อมอะ
จะยอมคืออะไร อ๋อมึงจะพร้อมแล้วเหรอมึงพร้อมเหรอมึงแน่ใจนะมึงพร้อมแน่เหรอ
ก็ถ้าเป็นบทอะ
เออ
อ่ะอันนั้นน่ะอ่า
อ่ะไอ้เหี้ย เอ้า
เออ
อ่า
ขอโทษนะวันนี้ถ้าบทถูหลังมึงน้ำแข็งอะกูก็เอาไปนี่เลยอะกูละเลงเลยอะ
อ่ะ รอ กล้าถูไหม
ไอ้เหี้ยถ้าบทมา
กล้าถูไหม
ถ้ามึงแบบพูดมาอุ้ยมาแคมป์ร้อนจังเนี่ยกลัวน้ำแข็งมาถูมึงเลยอะถ้ามึงเผลอพูดว่าร้อน
เออถ้ามาแคมป์เย็นจังเลยอ่ะ
ก็รอดตัวกันแล้วแต่มึง อ่า
โอ้โหเฮ้ย เอฟ ซี ดูขานุ่นกับขานิกกี้นะครับเทียบกันนะโอ้โห ความผิวพรรณเขา
นี่แค่ขนแม่งเยอะชิบหายเลย
มึงก็มีอะกูว่ามึงมีขนอะ
ไม่มีนุ่นไม่มี
มึงมี
ไม่มี
ไม่มี
กูว่ามึงมี
ไม่มี
กูเลเซอร์หมดแล้วทั้งตัว
ไม่ชอบด้วยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยดูทำหน้าทำตา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเลเซอร์หมดแล้วทั้งตัว
ไม่ชอบด้วยเหรอมึงนี่มีสถานอยู่นะ นี่คือท่าอะไรคุณนิกกี้
เตรียมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมลงไปหรือยัง
พร้อม
อ๋อเหรอ
พร้อมลงแล
เออไปลงไป้สิ
ว
อ่ะลงมาลงมา
ปากมันดีนะ
นี่
ปากมันดีนะ
เราอะบริบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า
ใจกูเนี่ยอยากจะ อยากจะอยากอยากจะกัดหลังมึงใจจะขาดแต่กูทำไม่ได้
เอากัดดิกัดเลย กัดเลย
กูว่ามึงเชื่อ
มันมีตัดต่อนะเว้ย
มึงเชื่อกูไหม
มันมีตัดต่อนะเว้ย
มึงเชื่อไหมกูว่ามี sniper มองมึงอยู่มึงเชื่อกู
คือรักมันอยู่แล้วนุ่นเรามีอะไรเราก็ฝากงานให้หมด
ฝากกันที่ไหนบ้าง
โอ้นี่กูบอย
มึงจะบอกนะ
โอ้โหเดี๋ยวฝากเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เอามึงแน่จริงมึงเอาถ้ามึงมึงรักน้องจริงมึงฝากเป็นพรีเซนเตอร์
พี่ก็ฝากให้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านุ่นเนี่ยเขามาตั้งแต่คลิปที่ไปถ่ายกับมุก
อ่า เออ ไอ้ที่ไปล่องเรือกินปลาหมึกนะ
ไปลงเรือกินปลาหมึกทำ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เออเออ
คอลลาแอคแล้วก็ไวต้าเอส
ใช่
วันนั้นน่ะคือจำไว้นุ่นน่ะเจอเจอพี่บิ๊กพี่พึ่งนะ
เจอพี่บิ๊กพี่พึ่งครั้งแรกใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่ใช่
ครั้งแรกเจอพี่บิ๊กพี่พึ่ง
เออ หลังจากนั้นก็มี
แล้วพอหลังจากวันนั้นเนี่ยน้องนุ่นเนี่ยเขาก็ใช้จริง
เออ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
เขาก็กินคอลลาแอคแล้วก็กินไวต้าเอส
เออ
ใช่ใช่
แล้วดูไปมาลดีฟมาดูผิวดิไม่ดำเลยไม่มีสิวเลยอ่ะ
เออ ไม่มีสิวเลยนะ
ไม่มีก็กินก็เอาพกไปกินด้วย
อ่า
เออก็เลยแบบว่าอ้าวถ้าเกิดใช้จริง กินจริงแล้วมันเห็นผล
อ่า
แล้วยอดเขาก็ได้ด้วยเอฟ
อ่า
ซี ก็ชอบเขาด้วยแต่เราก็ให้ลูกค้าไปเลือกเองนะ
เออ ครับ
ว่าลูกค้าอยากเอาใครแต่ลูกค้าเขาบอกมาเลยว่าต้องน้องนุ่น
แล้วเขาดิวเองด้วยนะ
ดิวเอง
คุณบิ๊กเป็นคนดิวเองหมดจริงไหมจริงไหมคุณนุ่น
จริงป่ะ
วายยอพี่บิ๊กค่ะเอ
นี่ <laughs> ไป
อกราบตักพี่บิ๊กงามๆนะคะ
เออเขาดิวเองเขาดิวเอง
ปีหน้างบเหลือพรีเซนเตอร์ว่างนะคะจ้างได้ค่ะ
เอาแล้ว
เด็ด
เดี๋ยวโทรเลยโทรหาเลย
โทรเลยดีกว่า
เพราะผิวเนี่ยก็ได้มาจากคอลลาแอคกับไวต้าเอสล้วนๆค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดนุ่นมาแล้วขายดีนะ
อ่า
พรีเซนเตอร์ได้เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวคุยให้
เอาวัดวัดกันเลยดีกว่า
อ่าถ้าขายดีเอาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
หลังจากคลิปนี้เดี๋ยววัดผลเลย
อ่า เอาจริงเดี๋ยวคุยได้
ไอ้ลูกมันมันมองกล้องอย่ามามองนะ
อยากอยากเห็นอยากเห็นใส่ชุดโชว์ผิวขึ้นบิลบอร์ดไหมคะ
เฮ้ย
อยากเห็นใส่ชุดโชว์ผิวขึ้นบิลบอร์ดไหมคะ
เอาเข้าแล้ว
เอฟ ซี
เอางี้ไหมถ้า เอฟ ซี ซื้อเยอะซื้อตามหนูพ
อ่า
อ่า
รีเซนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวจัดให้แต่
อ่า
อ่า
ขอหนึ่งคลิปโชว์ผิว
อ่
อ่า
ใส่บิกินี่มันเมาดีฟแล้วค่าตัวเต็มที่เอาเอาเอาไหม
า อ่า
มึงพูดแล้วนะ
กูพูดแล้ว
อ่า
เอา
พากูไปเลือกชุดว่ายน้ำที่ช็อปด้วยอ่างี้
เฮ้ย
อ่ะ
ดีกว่า
เอางี้พูดงี้เลยถ้าเกิดซื้อเยอะกูจะทำโกบอยเองเพื่อน้องพี่ได้อยู่แล้วและกูเอาเงินสดมาให้มึงเลยหนึ่งแสนบาท
โอ้โห
กราบขอบคุณมึงที่มึงทำให้กูโกบอยอ่ะ
เออมีทุกวันนี้
เอาแสนหนึ่งให้เลย
ได้
อ่ะพูดนะ
เอ้ย เออ
เอาสองแสนแล้วกัน
เอ้ยเอาเลยอะไรวะอะไรวะ
สองแสนได้เพิ่มอะไรบ้าง
เอ้ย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 
ได้เพิ่มอะไรบ้างเอาดินี่อ่ะไปนู่นไป
นี่ค่ะคอลลาแอคค่ะ
นี่
ขายดิคุณนุ่น
กินตลอดกินตลอดนะคะ
เออ
นี่
คือคือตัวเนี้ยคือเขาช่วยเรื่องสิวที่ปกติเมื่อก่อนน่ะคือเป็นคนแบบมีสิวที่ตัวด้วยแล้วก็สิวขึ้นที่หน้า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนยังมีสิวที่หลัง
อืม
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีแล้ว
มีไหมที่อ่ะตามบทนี่บทนะนี่บท
พิสูจน์ พิสูจน์ไอ้เชี่ยพิสูจน์อะเอามา
นี่บท อ่ะ
มีไหม
ไม่มี
บทดู
อ่ะมึงดูเนี่ยอ่ะไม่มี
เช็ค นิ้วตั้งแต่นิ้วกลางเลยนิ้วชี้เลย
งานนี่งาน
เออไม่มี
ไล่ไปไล่ไปนิกกี้ไล่ไป
โอ้จักรจี
ไป
โอ้จักรจี
หวั่นไหวไหม
มึงโดนอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเหรอ
จักรจีไอ้เหี้ยขนลุก
ไอ้เหี้ยนี่ใครหวั่นไหวไม่ได้เลย
มึงไม่อ่านนะมึงอย่ากลัวนะ
กูเจอจุดมึงแล้วกูเจอจุดมึงแล้วเปิดเองดีกว่า
เอาว่าเช็คก่อน
พูดอะไร
ตามบทตามบท
อ่าตามบทโทษอ่า
เออ
อันนี้อ่ะ
ดูมีมีอ่าอ่าดู
โอ้โหไม่มีนะ
โอ้ยเหี้ย
เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไร
ทีมงานทีมงานมีเทชชู่ไหมมีเทชชู่ไหม
เฮ้ย เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยแตะตัวปุ๊บอุ้ยกระโดดหนีนะเดี๋ยวนี้
กลัวไงเป็น
เออ
เด้งหนี
ไงเป็นไงผิว
ทำตาม
นะ
พรรณผิวพรรณ
บทเท่านั้นตามบทเท่านั้น
ผิวพรรณเป็นไง
ไม่สู้มือแล้วเดี๋ยวนี้
ผิวดีเลยอ่ะผิวดีเลยอ่ะ
ดีมาก
เออ
ไปกินอะไรมา
คือ คือเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็กินกันหมดแหละ
กินกินจริงๆอะถ้ากินเป็นประจำ
ครับ อืม
กินตลอดกินเป็นประจำเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆ
จริงถ้าเกิดพูดตามสคริปต์นะ
เออ
โบกมือลาปัญหาสิวผิวหน้าหมองคล้ำนี่เลยครับคอลลาแอควิตามินลดสิวนะครับจัดการปัญหาสิวแบบตรงจุดไม่ว่าจะอะไรจ้านุ่นจ๋า เอาอ่านหนังสือไม่ออก
มึงถึงไหนกูอ่านไม่ทันเลย
สวย มึงสวยอย่างเดียวแต่มึงอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะอีนุ่นพี่บิ๊กครับพี่บิ๊กครับ
เออเอามาแล้ว พี่บีสวัสดีค่ะ มาถ่ายอยู่นะคะ
โอ้เสียงสอง
เอา
พี่บิ๊กจ๋าน้องเขามาอ้อน เขาบอกว่าถ้าเกิดคลิปนี้ขายดีแบบสุดๆอ่ะปีหน้าให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม
อะไร
อ่า
โอ้ ย
ถ้ายอดขายได้ล้านหนึ่งอะถ้ายอดขายได้ล้านหนึ่งให้นุ่นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม
เอออุ้ยถ้าล้านหนึ่งมันได้อยู่แล้ว
เอ
โอ้
อ
ย
เฮ้ย
ถ้าขายได้สักห้าแสนหกแสนนะพี่บิ๊กผมคุยกับนุ่นแล้วว่าขออีกหนึ่ง อี พี ไปกินไวต้าเอ็กซ์แต่ว่าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ให้เงินเขาแสนหนึ่งในรายการ
วิวเท่าไหร่นะวิวเท่าไหร่นะ
แบบว่ายอดขายหกแสนเจ็ดแสนน่ะคลิปหน้าให้เขาไปแบบใส่ชุดว่ายน้ำ
อุ้ยได้
โอ้ย
อ่า แล้วชุดว่ายน้ำเนี่ยเราเลือกกันเองด้วย พี่นะ
นายหนูไม่เลือกดิ
ก็เราพาเขาไปเลือกชุดว่ายน้ำ อ่าโอเคไหม
โอเค
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดยอดคนสั่งเยอะเป็นล้านให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์นะ
โอเค
ได้เลย
เออ
เออเอาแล้ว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 
ได้เลยเป็นไงล่ะ
ว่ายย่อเลยนะคะว่ายย่อเลยค่ะ
อ่า เพราะเออพี่บิ๊กลองถามดิเดี๋ยวนี้เป็นเด็กน่ารักหรือเปล่าไม่ได้ถามดิ
เออทำตัวน่ารักเป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะเป็นค่
เฮ้ย
พี่
ะ
ผมเอาคลิปที่พี่พูดลง ยูทูบ นะ โอเคนะครับพี่บิ๊กจ๋า
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าพี่บิ๊กสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับปัญหาสิวแบบตรงจุดแล้วยังไงต่อ ไอ้ที่อ่านไม่ออก ตอนอ่านหนังสือไม่ออก
กลัวกูโง่เข้าใจไหม
ไอ้
มึงอ่านสิ
ไม่ว่าจะ
ไม่ว่าจะอะไร
ไม่ว่าจะแบบรอยดำสิวอุดตันหรือสิวอักเสบเนี่ยคือเขามีส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูผิวเราอะ
เออ อืม
คือคือมันมีทั้งซิงค์มีทั้งวิตามิน
เออ
บี ห้า อะไรอย่างเงี้ยคือมันช่วยยังไงมันก็ช่วยกินเข้าไปมันก็ช่วย
อืม เขาเรียกว่าช่วยลดการอุดตันของไขมันใช่ไหม
ใช
อ่่าครบจบในกระปุกเดียว
ครับ
ใช่
นะครับอ่ะมาเดี๋ยวกินให้ดูเลยนี่นะครับข้อแรกนะครับ
แรกค่ะ
อ่านี่นะครับ เอฟ ซี สั่งเลยนะครับนี่อ่ามา โกบอย
จริงๆค่ะจริงๆ
คือถ้าเกิดเอฟ ซี กินหมดกระปุกอะ
ครับ
เห็นผลแบบชัดเจนเลย
อืม
ดูผิวหน้าเนี่ยมีสิวอะไรมีไหม
มี
เมื่อ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะนุ่นจำได้ว่าพี่นิกกี้สิวเยอะกว่านี้
เมื่อก่อนมี
ใช่
ใช่
เมื่อก่อนนะสิวเยอะกว่านี้แล้วหลังจากที่ไปเห็นอยู่กับพวกพี่บิ๊กพี่พึ่งปุ๊บมันเป็นอยู่ในหน้ามันใส
กูว่า
ผิวมันดีขึ้น
ก็อย่างที่บอกว่าฟื้นฟูผิวให้สุขภาพดีนะครับ
โอเค ครับ
ใช่ค่ะ
มีภูมิต้านทานนะครับ เอฟ ซี วันนี้ถูกที่สุดตั้งแต่เคยมีมาจากปกตินะครับหนึ่งขวดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้ลดเลยเหลือหนึ่งขวดหกร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ใช่ค่ะ
จากสองขวด สองพันสี่ร้อย บาทวันนี้ลดเลยสองขวดเหลือแค่หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
โอ้โห
เท่ากับเหลือขวดละห้าร้อยวันนี้ลดเยอะมาก เอฟซีแอดเข้ามาเลยนะครับแอดด็อกเตอร์จุดเอวีสั่งเลยนะครับ
เออเออ
เออ
เอฟ ซี นี่ชุดแบบนี้นะชุดแบบนี้ครับแบบนี้เลยครับเอ้ยแบบนี้เลยครับ
อยากดูเองปะเนี่ย
แขนคุณธรรม
มึงอยากดูเองไหมว่ามันอยากดูเองเลย
อยาก มึงไม่ใช่สเปคกูเลยนุ่น
แล้วมึงหิวน้ำทำไม มึงหิวน้ำทำไม
แต่เมื่อกี้กู
ติดคอ
วันนี้เราจะนอนกันตรงไหน
วันนี้ก็เป็นแฟนกันหนึ่งวัน
ในในรถนั่นแหละต้องนอนในรถนั่นแหละ
หนึ่งวัน เต็นท์ก็ได้รถก็ได้จะนอนที่ไหนล่ะเต็นท์ไหมหรือรถ
นอนที่ไหนก็ได้ถ้าพี่พี่ที่พี่มีที่นอนนะเออ
จะเอาดออินดออะไรชอบแบบไหนมากกว่า
ชอบ outdoor
เคยเอาดอไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ
เออ
ครั้งแรกไหมล่ะวันนี้เอาดอ
ว้า
เอาไหมล่ะ
ได้
มากบอยเคลียร์มันดิ
เฮ้ยเอานั่งพื้นเลยกูให้เก้าอี้มา
นั่งพื้นเลย
นั่งตักเออนู่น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 ต้องนั่งตัก
ไม่ต้องนั่งตักไม่ต้องนั่งตักไม่ต้องนั่งตัก
มึง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าโดนตัว
มึงมึงเถียงผู้กำกับไอสัตว์เดี๋ยวช้อนหน้าแกงนั่งตัก นั่งตักน้อง
เออนั่งตัก
นั่งตักไปเออ นั่งตักอ้าวเคลียร์เคลียร์
เอ้ย
โอ้ย
เคลียร์เคลียร์
กูเป็นอะไรกูไม่คิดกูไม่อดโอยนะกูไม่รู้สึกอะไรนะมึงซีดอุยอะไร
อ่ะบทนะนี่บทนะ
อ่า
เออ
คุยกันเรื่องนี้หน่อยเรื่องของเอ่อชุดเมดอะทำไมไม่ใส่
ไม่ใส่เนี่ยไม่ใส่
เกิดอะไรขึ้นวันนั้น
วันนั้นเนี่ยคุณนุ่นเขามาถ่ายรายการที่บ้านเราแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เตรียมชุดเมดไว้ให้เขา
อืม อืม
แต่กับช่องเราเขาไม่ยอมใส่
ไอ้เหี้ยกูกูไม่อยากใส่กูไม่กูแบบกูไม่ไหวเว้ยกูแบบไม่ชอบ
เออ
เขาบอกว่ายังไงกูก็ไม่ใส่
เว้ย เอาอย่างกูไม่แต่คือกูตั้งปฏิฐานไว้กับตัวเองว่ากูจะไม่ใส่ชุดเมดเด็ดขาด
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่ใส่ชุดเมด
เออ
ก็กูไม่ชอบอ่ะ
มันรู้สึกยังไงเป็นเอวีหรือไงหรือไง
เพราะมันไม่เป็นเพราะมันใส่กับมึงนี่แหละกูเลยไม่ไหวประเด็น
เกี่ยวอะไรกูอะเกี่ยวอะไรกูอะ
เพราะกูรู้ว่ามึงน่ะมันไม่ธรรมดา
คือมึงอะไปมองกูในแง่ลบไปซะแล้วนุ่น
เดี๋ยวกูไม่ไหว
อ่า
มึงไปมองแบบว่าโอ๊ยกูจะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอหน้ากล้องจริงยังมึงเปิดกระโปรงเมดกูก็แบบกูทำยังไงกูตายดิ
คือมึงไปคิดแล้วอะไปไปคิดแล้วว่าโอ๊ยไปชุดเมดไอ้นิกกี้ต้องพากูมาเหมือนกับเอวีแน่ๆมันคิดอย่างนั้น
เออเออ
กูคิดไปก่อนแล้วกูกลัวมาก
อ่าคิดไปก่อนแล้ว
แล้ว
เลย
มันก็เลยไม่ใส่
ผลปรากฏ แล้วผลปรากฏที่จะช้ำใจที่สุด
ไม่ใส่เราก็ไม่ว่าน้องไม่ใส่ก็อ่ะโอบอยใส่โต้งใส่
อุบาทมากไอ้สัตว์
อ่าเห็นไหมเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเป็นไง
น้อยใจดิ
เพราะอะไร
ไปอยู่ในรายการนั้นน่ะโอ้โห
ไปถ่ายบริษัทฮาตอนเช้าเขาเขา
บริษัทฮา น่ารักมาก
แต่ว่าหนูว่าคุยกับเขานะ
เขา
นุ่น
เขาเดินมาหาผมตอนเช้าเขาเดินมาหาผมเลยผมขอโทษ
เดินมาว่าไง ขอโทษเรื่อง
ผมว่าไอ้ที่ขอโทษเรื่องอะไรวะวันเนี้ย
เมนมา
ใช่เมนมาอะไรอะอะไรอะ วันเนี้ยกูต้องใส่ชุดเมด
เอาแล้วเอาแล้วเลือดขึ้นหน้าแล้ว
เมดปุ๊บเอาแล้วปุ๊บต้องใส่ชุดเมดแล้วก็คิดอ๋อเพราะว่าไปบ้านเราเขาไม่ใส่แต่ว่าพอมาที่เนี่ยเขาต้องใส่ชุดเมด
อืม นุ่นขอโทษนี่นุ่นรู้สึกผิดเหรอ
ใช่ค่ะ
รู้สึกผิดยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าเราอะจำได้ว่าวันนั้นอะบอกว่าไม่ยังไงก็ไม่ใส่
ให้ตายไงก็ไม่ใส่
ใช่
อืม
แล้วพอมานี่แล้วแม่งมาด้วยโอ้โห
เออ
มึงนั่งเฉยๆเดี๋ยวกูกระทำเอง
มึงนั่งนิ่งๆเดี๋ยวก็ทำเอง
มึงชอบถูกกระทำไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ
มึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย
มึงมึง
เออเออเออ
เว้ยไอ้เหี้ย
เออเออเอาละเอาละไอ้สัตว์เอาละเออเอาดิเอาดิ คู่นี้เอาไอ้ด้วยไอ้นิกกี้อุ้ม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 เอาละไป หันมาทางนี้
มึงลงน้ำไปเถอะไอ้เหี้ย
มันรีบมันรีบไปตูดมันรีบไปตูดมันรีบไปตูด ไอ้เหี้ยน้องมันเลอะไอ้มึงดีนะวันนั้น รู้สึกผิดไอ้ยี่นุ่นไอ้นุ่น
ไอ้นุ่นยากูเหนื่อยนุ่นกูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะเอาใช่ไหม
กูเหนื่อยนุ่นกูเหนื่อยกูเหนื่อยสักกูเครียด
ให้นุ่นนุ่นขี่คอนุ่นขี่คอ
มึงลงไป
นุ่นขี่คอ
มึงลงมา
นิกกี้ขี่ม้าชนเมือง
มึงลงมาเลย
เออ
ฮึฮึ
นี่คือทางบนนะ
ฮึ
เราไม่ได้อินไว้นะ
ฮึ
แต่มันชอบนะมันชอบนะอะไร
มึงไป
มันชอบนะนุ่น
มึงไป
ไอ้นุ่นมึง
นุ่นมันชอบนะ
มึงมึงไป
มึงมึง มึงรู้ตัวไปเลยว่ามึงเป็นคนโหนก
เร็ว มึงก็เวอร์นะ
แหลมมากไอ้เหี้ยกระดูกแบบทิ่มกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกระดูกเลยอ่ะปีหน้ากะว่าจะมาทางหล่อแล้ว
แต่ ขับขายรอเลยอะ
นั่งนี้เลยอ่ะออกรายการอ่ะ
ไม่หยาบไม่เล่นไม่โลนไม่อะไรทั้งสิ้น
คุณลองส่งมุกมาดิ
นิกกี้ครับขอดมรักแร้น้องนุ่นหน่อยได้ไหมครับ
เล่นเพื่ออะไรครับเล่นเพื่ออะไรครับ
นี
เฮ้ย่
นี่นุ่นครับ
เขาเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปนะ
นุ่นครับจะยกแขนสูงๆแล้วเขาเอาเข้าไปใกล้ๆดิ
อย่าครับน้องเราเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองหน่อยครับ
นี่
โอ้ยเหี้ยอยากเอาตีนลุกขึ้นไปถีบหน้ามากเลยอ่ะ
พูดเลยให้เกียรติผมด้วยครับ
เออเออมึงเอาเลย
ไม่เล่นแล้ว
เพราะว่าน้องก็เป็นดารานะครับ
ดมตีนน้องนุ่นนุ่นยกตีนให้
เดี๋ยวหนูสร้างช่องแล้ว เอฟ ซี มาติดตามช่องหนูไม่ต้องดูแล้วมันอ่ะ
นุ่นยกตีนให้ นุ่นยกตีนให้มันกล้าดมไหม
เออเอาไปเลย
กิริยาอย่างนี้ คืออะไร ไอ้เหี้ยปีนี้ยังเล่นได้
อ๋อปีนี้เล่นได้
ไอ้สัตว์ปีนี้ยังเล่นได้แต่ปีหน้าไม่ได้แล้ว
เอายังเล่นได้ ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้แล้ว
เป็นไงชื่นใจไหม
ไอ้มันดมเต็มซอดเลยนะ
ตีนเหม็นมากอีนุ่นตีนเหม็นตีนดำมาก
มึง ก็กูวิ่งไล่เตะกับ
เนาะ
ไอ้เหี้ย
มึงเมื่อกี้นี้
เป็นคนสวยที่ตีนเหม็นมาก
มึงพักก่อนนะมึงมึงมึงต้องว่าที่เขาแล้วแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
มึงก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะไอ้นุ่นไอ้เหี้ยมึงแบบ
ทำไมอะทำไมอะ
เอ้าสวยอะคนแรกเป็นแสน
แล้วโคแรกโคแรกไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
คือคนแรกก็ช่วยเรื่องสวยแต่เขาไม่ได้ให้ช่วยเรื่องฉลาดขึ้นไอ้เหี้ยพออ่านหนังสืออ่านไม่ออกอะ
นุ่นนุ่นบอก
ไอ้สัตว์ให้อ่านคิวการ์ด
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าน้อง
อ่านไม่ออก มันอ่านไม่มันอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
สายตาสั้น มึงก็รู้ว่าน้องสายตาสั้น
ไอ้นุ่น
ไม่กูกูกูแบบว่า
กูว่ามึงมึงกับกูนะกูว่าพอกันมากูว่าเอาลองทีมงานถามคำถามนี่เกี่ยวความรู้อ่ะลองดิ
เออ
กูไอ้นุ่นใครฉลาดกว่าอ่ะบริษลองคิดดิจังหวัดอ่ะจังหวัดอ่ะ
อ่าได้น้องนุ่นได้นะ
อ่ะ จังหวัดในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเรียงกันสิมาเอามา
อ่าน้องนุ่นได้นะคะโอเค
ชลบุรี
นราธิวาส
กรุงเทพมหานคร
ปัตตานี
พะเยา
ยะลา
เชียงใหม่
พัทลุง
เชียงราย
ลำปาง
ลำพูน
น่าน
ชัยนาท
ชัยนาทชัยนาท
ชัยนาท
ชัยนาทชัยนาท
ชัยนาท
เรียบร้อยชัยนาทโดนไล่เอี้ย
ชัยนาท
ชัยนาท
จังหวัดชัยนาทไอ้เหี้ย
ชัยนาท
จังหวัดชัยนาท
เขามีแต่ชัยนาท
จะมีชัยนาท
เออชัยนาท
ชัยนาท
ชัยนาทชัยนาท
โดนโดนโดนจบแล้วจบแล้วจบแล้วต่อยนัชชาลีไหม
เออไอ้ไอ้นชาลีมันได้พิมพ์มา เออไม่คือมันบอกว่ามันแบบเครียดตอนเนี้ย
เออ
เรื่องโดนโกงมันบอกว่ามันอยากเอาเลือดออกจากหน้าจริงๆพิมพ์มาเฮียแล้วก็บอกว่าผมขอต่อยกับพี่นิกกี้กับโกบอยได้ป่ะ แล้วผมบอกว่าเฮ้ยน้องไอพี่ไม่ค่อยชอบต่อยว่ะก็นั่นแหละพี่ผมไม่สนิทกับพี่ไงผมเลยอยากต่อยกับพี่ไง
เอ้า
จริงๆ
แล้วบอกโกบอยอะต่อยกันได้ป่ะต่อยกันจริงๆเลยแล้วขอแบบว่าพอเลือดออกเสร็จอะแล้วค่อยมารักกันมาคุยกันอะ
เออ
ผมขอต่อยได้ป่ะไอ้เหี้ย
มันขออย่างนั้นเลยนุ่นมันเครียดเรื่องอะไร
หาคนต่อยไม่ได้เหรอ
โดนโกงป่ะ เครียดเรื่องอะไรไม่รู้ตอนเนี้ยโดนโกงแต่มันก็น่ารักนะมันก็เลยบอกว่ากับไอ้เจมอ่ะมันไม่กล้าต่อยเพราะเพราะมันสนิทแต่กับพี่กับโกบอยอ่ะผมไม่สนิทผมอยากต่อย
น่าสงสารเนอะ น่ารักน่ารัก
ผมอยากรู้ว่าเวลาต่อยคนที่ไม่รู้จักเป็นไงพวกนี้เฮียกูก็ตกใจสิไอ้เฮียมาท้ากูต่อยอะ
เอา แล้วมึงเดินไปข้างถนนก็ต่อยเขาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่เอากูไม่ต่อยเฮียกูไม่สู้คนนี่นุ่นมึงบ้าเปล่ากูไม่ต่อยกูไม่เอา
แล้วมึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงไม่ต่อยแล้วมึงทำอะไรเขา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาคอนเทนต์ให้คนอื่นต่อยกูไม่เอา
เออ
กูไม่ค่อยกล้าต่อย
ไปกินหมูกระทะเถอะ
ไปไปกินหมูกระทะดีกว่า เอามามาเมื่อกี้ลองนี่ลงรูปนุ่นให้
เขาเล่นตัวซะแล้วแหละ
เอฟ ซี ถามตอบนะตอบทุกอันนะนุ่นนะ
เอาก็ตอบเอาสิเอาสิ
ถ้าก้อยทิ้งนิกกี้น้องนุ่นจะรับรักษาแผลใจให้ไหมเขาถามอ่ะนี่
ก็ช่วยดูแลได้เออช่วยฮิวใจได้ช่วยช่วยดูแลกินเหล้าเป็นเพื่อนพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยพี่ชาย
ได้ไอ้เหี้ย
ขออย่างได้ไหม
อะไรกู
ทำได้ไหม
อะไรคะโก
ได้ไหมบอกก่อน
อ่ะได้เสมอครับเพื่อโกค่ะ
โอเคนิกกี้โกอยากดูว่าอยากอ่าน ดี เอ็ม ของหนูอะให้นิกกี้อ่าน ดี เอ็ม น้องหน่อย
โอ้ยลบหมดแล้วดิ
ขอดูแค่แค่แค่ดูเฉย
เออแค่ดูแค่ดูแค่ดู
ลบหมดแล้ว
ขออนุญาต
มีติ๊กฟ้ามีติ๊กฟ้าส่งมามี
มีติ๊กฟ้าไม่ติ๊กฟ้า อ่าติ๊กฟ้า
เป็นพระเอกแต่ไม่ดังมากเฉยๆ
อ่า
เอาไอ้นุ่นมึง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 ตอแหลกูแล้วไอ้เหี้ย
อ่ายังไง ยังไง
มึงตอแหลกูแล้ว
ยังไง
ไอ้สัตว์กลับบ้านไปเลยมึงอะ
อ่ายังไง
ไม่ต้องมาค้างไม่ต้องมาอะไรแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยลงใน close friend แล้ว
เออ
ว่ามีหนุ่มแต่ทำไมเหงาจังเลย
เอ้ย
มัน story นั้นมันนานแล้ว
แค่งานพอ
แค่งานพอ
ชีวิตจริงไม่ต้องมายุ่งกับกู
ทำไมอะ
ไม่เอายุ่ง
อะไรวะออกจะสวย
ก็ถ้ามันรักผมมันก็ต้องเอาผมลง close friend อะ
เออ
นี่มันไม่มีผมใน close friend อะ
ไม่มีเลย
เพราะมันไปลงแบบส่วนตัวแล้วอะ
ก็มึงปากสว่างอะ
ไม่มีอะ
มึงอะไอ้เนี่ยมึง
แดกให้อิ่มแล้วไปนอนให้จบจบมึงกับกูต้องจบกันแค่นี้ไอ้เหี้ย
นี่มันมึงอาการออกขนาดนี้
แล้วนอนผ้าห่มคนละผืน
เอาเหรอ
เออ
ทำไมวะ
ถ้ามึงโดนมือกูกูกลับบ้านเลยนะ
เออ
เออเอาเลยเอาเลย
เออ
อ่ะ
โอ้ยไป
กินได้อิ่ม
ทีนี้อิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันไปรอเดี๋ยวพี่ไปรอ
เดี๋ยวตามไปไปไปอาบน้ำอาบอาบน้ำอาบท่าล้างให้ล้างล้างให้พร้อมนะเข้าใจไหม
เออเดี๋ยวพี่ไปล้างรอ จะล้างให้พี่ไหมหรือพี่ล้างเอง
พี่ล้างเองเลยหนูไม่รู้จุดพี่หรอก
เอาลาวทูไว้ล้างหมดเลย
เจอบนเตียงเลยนะ
เจอบนเตียงเลย
แต่น้องมาชุดนี้เลยพอพี่ยังไม่อิ่มเดี๋ยวพี่ไปกินหมูกระทะบนเตียง เช็คก่อนความสูงเป็นไงวะเนี่ย
นอนไหมคืนนี้
มึงพักก่อนเดี๋ยวมึงเลิกบ้าได้แล้วนะแล้วกูจะหนีกลับกรุงเทพแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรก็ กูเช็คเฉยๆว่ากูจะนอนยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
มึงจะมาอะไรแป๊บนึงเราพดปึ๊บอยู่แค่นี้ปึ๊บ
ได้ไหมพอไหมระยะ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 สาวเรียกระยะสาวก่อนก่อนจะไปนี่
สัญญาสัญญา
ใจใจคอไม่อาบน้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องอาบ
แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้านอน
ต้องอาบแล้ว
ไม่ต้องอาบแล้ววันนี้
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้านอนอ่ะไหนไหนมาแล้ว
เต็มที่
เย้
อันนี้ให้ให้ไอ้รับปริญญา
เหรอ
อ่าน้องรับปริญญาซื้อให้นานแล้วสามเดือนแล้วมึง
เออ เออไม่ยอมให้สักที
ตั้งแต่
ไม่ได้ให้
ลีลานั่นแหละ
ตั้ง
ไม่ได้ให้ผมบอยมาต้องนี้ สำหรับวันนี้นะครับสปอนเซอร์นะครับที่ให้ผมนะครับกับนุ่นนะครับได้มาค้างคืนกันนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับคอลล่าแอคนะครับ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมนะครับช่วยยังไงจ้านุ่นจ๋า
ช่วยซื้อสิคะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้ายอดถึงเนี่ยหนูจะได้ขึ้นบิลบอร์ดแต่ชุดโชว์ผิวถ้า
เออ
เอฟ ซี อยากเห็นนะ เอฟ ซี ต้องช่วยซื้อนะ
คือถ้า เอฟ ซี ซื้อเยอะมากอะนะครับในไลน์แอดนะด็อกเตอร์จุดเอวีอย่างที่เราขึ้นให้เนี่ย
อืม ใช่
อันนี้นะปกตินะครับ
หนึ่งขวดพันสองเหลือหกร้อยเก้าสิบ
วันนี้ลดเลยเท่าไหร่ อ่า
สองขวดสองพันสี่เหลือพันเดียวเท่ากับขวดละห้าร้อย
โอ้โห ลดไปตั้งพันสี่นี่ซื้อคู่กันเลย
ใช่
อืม
ไปหุ้นกับเพื่อนก็ได้นะครับหรือ
ครับ
อืม
ว่าซื้อเก็บเองก็คุ้มนะครับ
อืม
ถูกที่สุดตั้งแต่เคยมีมาครบจบในกระปุกเดียว
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิด เอฟ ซี ซื้อเยอะมากบิลบอร์ดก็คือนุ่น
ใช่
นะครับขึ้นแน่แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเยอะลูกค้าพอใจ
ใช่
อืม
คลิปหน้าพานุ่นไปซื้อชุดว่ายน้ำ
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ไม่ลืม
ไม่ไม่ลืมใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ให้เงินหนึ่งแสนบาท
อืม
กูเลือกเองเลยนะ
ใน ก็เออมึงเลือก
พากูไปเลือกเลยกูจะจิ้มตัวที่แพงที่สุดในร้านเลย
เออมึงเอาเลยอย่าลืมนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับคอลลาแอคนะจ๊ะนี่ถูกที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับนี่ไลน์แอดขึ้นให้นะครับด็อกเตอร์จุดเอวีย้ำอีกทีหนึ่งจากปกติ พันสองร้อย นะครับลดเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกระปุก
ใช่
นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับลดเหลือนะครับ หนึ่งพัน
สองขวด
สองขวดอันนี้คุ้มมากนะครับกินแล้วเนี่ยใครที่เคยมีสิวเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลดสิวทั้ง
อืม
สิวผิวใช่ได้ทั้งตัว
ตัวอ่า พร้อมยัง เอาไงเราจะมองหน้าติดไหมเนี่ย
กูชอบคำนี้
ถามจริงว่าจะมองหน้าติดไหมเนี่ย
นุ่นคิดว่ามองติดไหม
มองหน้าติดไหม
ไม่ติดนะ
ทำไมอ่ะ
หนูว่าพี่นิกกี้ไม่ได้เด็กขนาดนั้นหรอก
เอางี้ไหมจบจบแล้วก็เลิกคบกันไปเลย กูขอทีหนึ่งแล้วมึงกับกูก็บล็อกกันไปเลย
บล็อกกันเลยนะ
แล้วมึงก็หายไปจากชีวิตกูเลย
นอนหงายแล้วนอนหงายแล้ว
ไอ้นุ่นอย่าเพิ่งที่กล้องยังถ่ายอยู่มึงอย่ามารีบสิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปิดไฟ
เอาไงนี่มุมไหนแป๊บนึงเราก่อนแป๊บนึงมุมไหนนอนมุมไหนกล้องอยู่มุมนี้โอเคปกตินอนปิดไฟเลยเปิดเปิดไฟวะอยากรู้
ปิดไฟ
เหรอทำไมถึงปิดไฟวะ
เออ กูกูชอบความมืด
มึงชอบเปิดอะดิ
เนาะ
เออ
มึงจะดูอะไร
สลัวสลัวแล้วกัน
มึงจะดูอะไร
ไอ้เหี้ยรถพ่อกูสลัวได้ป่ะโอ้ยนุ่นทีบกูได้ตัน
มึงหนักแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วเขามี
มึงหนักแล้วนะมึงหนักแล้วนะ
เขามีพื้นที่ส่วนตัว
นิกกี้มึงโรคจิตแล้ว
เอามึงเลือกเอ้ย
โอ้ยนุ่นโอ้ย
เป็นไร
ไอ้นุ่นนี่
นุ่นตีขาว
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ขาขาวมาก
ไอ้นุ่นยกอีก
เป็นอะไร
เตะหน้ากู ไอ้นุ่นเตะหน้ากูดีวะ ไอ้นุ่น
อ๋อมึงชอบความรุนแรงใช่ไหม
มึงเตะหน้ากูดิจะแน่จริงอะ
โกมีโซ่แทรกกุญแจมือไหมคะพี่นิกกี้อยากได้ค่ะ
ถ้ามึงแน่จริงอะมึงยกขาเตะหน้ากูสิวะ กูจับกูจับสตาร์ทเครื่องไว้
พอแล้วไอ้สัตว์กูปิดไฟเอามึงเอาไปแล้วนะ
อะไรถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วนะซีถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวนะ
นะครับ ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กดติดตามน้อง
ใช่
Nickynachat นะคะอ่ะนุ่นถึงเวลาแล้วนะมันจบจบไปเว้ย
มึงพร้อมอะไร
ให้มันจบที่รุ่นเรานุ่นเรานะ
พี่พี่พี่ต้องใจเย็นนะเข้าใจไหมพี่พี่พี่ใจเย็นนะ เข้าใจไหม
ไอ้สัตว์พอเอาจริงมึงป๊อตนี่หว่า
มึงจะทำอะไรกู
ไอ้เหี้ยโผล่แค่หัวไอ้นุ่นเอง
มึงทำอะไรกูมึงใจเย็น ไอ้เหี้ยนี่มันบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนุ่นทำตาหวานใส่ผมพ่อบอยไอ้เหี้ยทำตาหวาน
เพี้ย
ไอ้สัตว์กูไม่เอามึงหรอกไอ้นุ่นไอ้เหี้ยกูกูคัดแล้วกูกลับบ้านมึงอย่ามาทำตาหวานให้กู คัดคัดคัด
ไอ้เหี้ย
คัดเลยทำตาหวานใส่คัดคัดพ่อบอย
ไม่มีใครทำตาหวานเลยมึง
แล้วยังไงอ่ะ
การแสดงมึงทำดิไอ้เหี้ยพอกล้องไม่มีอะมามองผมแล้วแบบ
มันเมาไอ้เหี้ยเมาหมูกระทะ
ทำตาหวานใส่กูอะมึงจะให้กูยังไงมึงจะให้กูแบบว่า อุ้ยนุ่น มานะงี้เหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาคิดกันจริงนะ
ก็มึงทำจริงอะ
กูไม่ได้ทำกูมองกูปกติ
ทำตาหวานทำไมมึงทำตาหวานทำไม
กูมองปกติ
มึงทำตาหวานทำไม
มึงต้องให้กูทำตาแข็งนี่แต่มึงเหรอ
แล้วมึงทำตาหวานทำไมไอ้เหี้ยชอบกูไอ้เหี้ยคัด
มึงใจเย็นนะมึงไม่ได้เด็ดขนาดนั้นมึงเข้าใจไหม
แล้วแล้วมึงเอามึงมองกูเหมือนที่มึงทำเลย
อ่ะมึงมึง
มึง
เอามอง
เมื่อกี้น้องนุ่นมองไง
ไม่ไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้มึงยิ้มด้วย
เขาไม่ได้มีความรู้สึก ผู้หญิงมองงี้ก็ไม่มีความ
ยิ้มเออยิ้มงี้เออทำตาหวานคัดคัดไอ้สัตว์กลับบ้าน
อ๋อยิ้มไปยิ้ม
มึง
ไม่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 เอาละไอ้เหี้ยไปอยู่คนเดียวไป
มึงไม่ได้เด็ดขนาดนั้นนะ
เลิก เลิกเลยไอ้เหี้ยชอบจริงไอ้สัตว์
มึงไม่ได้เด็ดขนาดนั้น
มึงห้ามมึงเผลอใจไงมึงรู้จักคำว่าเผลอใจป่ะมึงอะเผลอใจให้กู
หนักแล้วนะ หนักแล้วนะเอางี้ดีกว่า ทุกคนกด unsubscribe ช่องมัน แล้วรอช่องหนู
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นสร้างช่อง แล้วมาดูนุ่นแทนเรื่องดูมาแล้วมัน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 ไม่เต็มแล้ว ตอนนี้สมองมันไม่ปกติ
ครับ
กดออกเลย เดี๋ยวมา subscribe ช่องนุ่นนะคะ
มองสายตาอย่าง
เดี๋ยวรอดู
กูอายุเยอะแล้วนะเว้ย กูดูออกนะเว้ย
เล่นแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับว่าผู้หญิงคิดอะไรกูดูออกนะเว้ย
ถ่ายไปโทรโขงเลยนะหยุดก่อนพักก่อน
ต้องห่างไว้
กูไม่เคยถ่ายเทปไหนนานเท่าเทปนี้เลยเฮีย
อ่ะจบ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 
พักก่อน
สัญญาไอ้ถ้าเกิดพี่ทำให้น้องชอบพี่ขอโทษ
พี่ พี่หยุดเถอะพี่หนูว่าไม่มาถ่ายพี่แล้วนะ
เออเออ
ถ้าพี่ทำแบบเนี้ย
เออเออ
พี่จะชอบทำให้หนูดูเลวในสายตาคนอื่นแล้วเสร็จปุ๊บพี่เอาตัวรอดอยู่คนเดียว
ถ้าสัญญาว่าไม่ทำตาหวานก็มาออกอีกแต่ถ้าทำตาหวานไม่เอาแล้วเพราะว่านี่ก็รู้สึก
มันไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่ามึงพูดไปจนคนอื่นเขาเข้าใจกูผิดหมด
ก็มึงทำจริงๆมึงไม่รู้ตัวเองไง
ว่ากูอ่อยมึงบ้างกูยั่วมึงบ้าง
มึงไม่รู้ตัวเอง
กูอย่างนั้นกูอย่างนี้ไอ้สัตว์เนี่ยถ่ายไปนะแล้วพอตอนออนนะก็ตัดตอนนี้กูเร็วๆตอนนี้กูเหี้ยๆเนี่ยมึงหัวกันหมดทั้งทีม
มึงไม่รู้ตัวเองไง มึงต้องควบคุม
มึงหัวกันหมดทั้งทีมทีมมึงหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันเอาไม่อยู่เพราะตัวจริงกูหล่อ
มึงโยนมึงพอมึงพอ
ตัวจริงกูหล่อมันก็เลยเคิมเหี้ย
ไม่กูกลับแล้วกูกลับแล้วเดี๋ยวกูเรียกรถกลับเลย
เออเรียกรถตู้มารับเลยไอ้สัตว์
กลับแล้วกูกลับแล้วแล้วกูไม่มาแล้วด้วย
เออเรียกรถตู้มารับเลย ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเผลอๆกูบล็อกให้ด้วยไอจีมึงอะ
พอ
พอพอไอ้นุ่นไอ้เหี้ยอย่าไปง้อมันนุ่นไปกูบอยพากลับบ้าน
ไอ้สัตว์
คันนี้ไม่ได้ค่ะโก คันนี้ไม่ได้จริงค่ะ
เอาผัดเอาผัด
หนูไม่ไหวจริงค่ะ
ไป
เอาผัด
ไปคัดได้ครับได้ได้แล้วรุ่นแล้วเออ
เออ อะไรได้แล้วได้เนื้อแล้วครับ
เสร็จตอนมึงด่าไป
ครับ